ว้าย สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจค่าโน่นนี่นั่นเยอะแยะ
เซอร์ไพรส์
อะไรอ่ะ
มีค่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยจ้ะ
อ้าวชักเลย รายจ่ายเยอะจัด COCKPIT ช่วยประหยัดน้ำมันเครื่องเกรดหมื่นโลเพียงหกร้อยหกสิบหกบาทฟรีอีกสามรายการนะ
หมดตัวแล้วนะลูก ของแต่ละอย่างเนี่ยแพงๆทั้งนั้น ไม่มีอะไรให้แม่ต้องจ่ายแล้วเนาะ
มี มีค่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วย รายจ่ายเยอะจัด COCKPIT ช่วยประหยัดน้ำมันเครื่องเกรดหมื่นโลเพียงหกร้อยหกสิบหกบาทฟรีอีกสามรายการเนี่ย
พ่ออยากเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหน่อย
ได้ งั้นแม่เปลี่ยนมือถือ
เปลี่ยนคอม
กระติก
กระเป๋า แว่น
เป้
แท็บเล็ต
รองเท้า
ตุ๊กตา
พัดลม
ลำโพง
หม้อ
โอ้ยรายจ่ายเยอะจัด COCKPIT ช่วยประหยัดน้ำมันเครื่องเกรดหมื่นโลเพียงหกร้อยหกสิบหกบาทฟรีอีกสามรายการถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้คุ้มครบไวอุ่นใจที่ COCKPIT